สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม ทุกคนนะคะสำหรับใบกิจกรรมรายวิชาคณิตศาสตร์ในสัปดาห์นี้ จะเป็นเรื่องของการหาของการหาปริมาตรของพีระมิดและกรวยนะคะ คุณครูก็จะมีโจทย์มาให้พวกเราลองทำสี่ข้อด้วยกัน เราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับโจทย์สองข้อแรกนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปริมาตรของพีระมิดนะคะ พีระมิดก็อย่างที่พวกเราทราบกันก็คือพีระมิดเขาก็จะมีพีระมิด หลายฐานหลายแบบก็จะมีฐานสี่เหลี่ยมฐานห้าเหลี่ยมฐานหกเหลี่ยมที่พวกเราเคยได้เรียนกันไปนะคะ อันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างมาเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมก่อนนะ โดยสูตรการหาปริมาตรของพีระมิดนะคะ จะใช้สูตรเดียวกันก็คือ เศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐาน คูณความสูง พื้นที่ฐานคือตรงไหน พื้นที่ฐานคือตรงนี้ค่ะ พื้นที่ฐานด้านล่างนะคะ คูณความสูงของพีระมิด ตั้งแต่ตรงพื้นมันจนถึงปลายยอดเลยว่ามันสูงเท่าไหร่ โดยจะมีหน่วยของปริมาตรคือคำว่า ลูกบาศก์ ลูกบาศก์แล้วก็ตามด้วยหน่วยของความสูงตามด้วยหน่วยของของฐานมันนะคะ เช่นถ้าเป็นเมตรก็เป็นลูกบาศก์เมตร ถ้าเป็นเซนก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร อะไรแบบนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะให้หน่วยยังไงมา เดี๋ยวเราจะไปดูโจทย์กันเลยค่ะ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ พีระมิดแก้วอันหนึ่ง มีฐานรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เดี๋ยวจะวาดให้ดูด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่งง พีระมิด เป็นฐานรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลำบากใจมากเลยในการวาดวาดรูปไม่สวย กว้างสามเซน ยาวสี่เซน แล้วก็มีความสูง โอ้ยตายแล้ว อ่ะ สมมติว่าอย่างนี้ สมมติว่าสวยแล้วกัน สูงห้าเซนติเมตรนะคะ อ่ะ คราวนี้ถามว่าปริมาตรของพีระมิดแก้ว มีเป็นเท่าใดนะคะ เรามาดูเลยจากสูตร ทุกครั้งเวลาที่เราทำโจทย์ลักษณะนี้เราจะต้องเขียนสูตร จากสูตร ปริมาตรพีระมิด เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสาม คูณพื้นที่ฐาน ครูขออนุญาตเขียนเป็นพอทอนะคะ พื้นที่ พื้นที่ฐาน คูณ สูง เรามาดูกันค่ะ ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสาม พื้นที่ฐานนะคะ ฐานมันเป็นสี่เหลี่ยมถูกไหมนักเรียนสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นที่ฐานของมันก็คือ กว้างคูณ สี่เหลี่ยมพื้นที่ของมันก็คือกว้างคูณยาวอ่ะคุณครูจะเขียนให้ก่อน กว้างคูณยาว อ่ะคูณสูง อันนี้นะคะ มาย่อยได้เป็นกว้างคูณยาว เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ฐานของสี่เหลี่ยมถูกไหมคะนักเรียน เราก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสามคูณกว้าง กว้างสาม กว้างสามเซนติเมตร คูณยาว ยาวสี่เซนติเมตรนะคะ คูณกับความสูง ความสูงคือ ห้าเซนติเมตร เราก็จะได้เท่ากับ ตัดได้ไหม สามตัดสามได้อะข้างหน้าก็จะเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งตัดไปแล้วนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งคูณสี่ก็เป็นสี่ สี่คูณห้าเป็น ยี่สิบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ตอบพีระมิด พีระมิดแก้วมีปริมาตรเท่ากับ ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าหน่วยของมันเป็นเซนติเมตรทุกอันเลยเนาะ โอเคค่ะ ต่อมาข้อที่สองนะ ข้อที่สอง คล้ายๆข้อที่หนึ่งเลย พีระมิดมีฐานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่ สิบหก ตารางเมตร ข้อนี้ง่ายเพราะว่าเมื่อกี้คุณครูอ่ะ อย่างโจทย์ข้อแรกครูอ่ะ ให้กว้างให้ยาวมาหาพื้นที่เอง ข้อสองง่ายมากครูให้พื้นที่มาแล้ว ให้พื้นที่มา สิบหก ตารางเมตรแล้ว สูง สิบ เมตร ถามว่าปริมาตรของพีระมิดนี้เป็นเท่าไหร่ แทนสูตรเลยค่ะ จากสูตร ปริมาตร พีระมิด เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐาน คูณสูงนะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พื้นที่ฐานครูให้มาแล้ว สิบหก คูณสูงอีก สิบ เมตร อ่ะ โอเค ข้อนี้ก็จะเป็น อืม ข้อนี้ตัดไม่ได้แฮะ ขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขได้ไหมคะ ได้แหละ อ่ะ หนึ่งคูณสิบหกคูณสิบนะคะ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบหารสาม หนึ่งร้อยหกสิบหารสามก็จะได้ประมาณ อ่ะ ประมาณแล้วกัน เครื่องหมายประมาณ ประมาณ ห้าสิบสามจุดสามสาม นะคะ เราก็ตอบไปได้เลยว่าปริมาตรของพีระมิด เท่ากับ ห้าสิบสามจุดสามสาม นั่นเอง พีระมิดผ่านไปแล้วต่อไปเราไปดู ปริมาตรของกรวยนะคะ กรวยนี่มันจะเป็นคล้ายๆ คล้ายๆทรงกระบอกเนาะ เป็นคล้ายๆทรงกระบอกกลมๆปากกลมๆ แต่ว่ามันจะไม่ตรง ทรงกรวยจะเป็นปากวงกลมแต่แหลมขึ้นไปเหมือนพีระมิดเลย เราจะเรียกว่ากรวยนะคะ ใช้สูตรในการหาปริมาตรค่ะ คล้ายๆกันกับเมื่อกี้นะคะ ก็คือปริมาตรของกรวยคือเศษหนึ่งส่วนสาม คูณอยู่กับพาย เครื่องหมายอย่างนี้นะคะ อ่านว่าพาย อ่านว่าพายนะ คูณอยู่กับ r ยกกำลังสอง r คือรัศมีนะคะ รัศมีก็คือครึ่งหนึ่งของวงกลมเรียกว่ารัศมี ถ้ายาวไปทั้งวงกลมเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ แล้วก็คูณอยู่กับ h h คือความสูงตั้งแต่พื้นมันไปจนถึงปลายสุดของกรวย อันนี้เรียกว่าความสูงนะคะ โดยพายจะเป็นค่าคงที่ มีค่าอยู่ที่เศษ ยี่สิบเจ็ดส่วนสองนะคะ หรือ ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะ จะเลือกใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก็ได้ หรือว่าเลือกใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ได้ เลือกอันใดอันนึง เอาตามที่เราถนัดนะคะ ค่าในการคำนวณได้มาก็จะใกล้เคียงกัน เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลยดีกว่า โจทย์ข้อที่สามนะคะ กรวยใบตองมีรัศมี เจ็ด เซนติเมตร สูง สิบแปด เซนติเมตร ถามว่ากรวยใบตองมีปริมาตรเท่าไหร่ ใส่สูตรเลยค่ะ ปริมาตรของกรวย ปริมาตรของกรวยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r รัศมีนะคะ ยกกำลังสองคูณอยู่กับ h แทนค่าเลยค่ะ เศษหนึ่งส่วนสาม พายคุณครูให้เป็น ในกรณีนี้คุณครูเลือกเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ดแล้วกัน นี่ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นี่นะคะ หรือว่าเลือกใช้อันนี้ก็ได้แล้วแต่เราถนัด แต่ครูขอใช้เป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เนาะ คูณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณรัศมี รัศมีต้องคูณกันสองครั้ง ก็คือมันเป็น r ยกกำลังสอง ตามสูตรนะ คุณครูก็จะได้เป็น อ่า รัศมีคือเจ็ด จากโจทย์ เจ็ดคูณเจ็ดแล้วกัน เจ็ดคูณเจ็ดนี้ก็เหมือนเจ็ดยกกำลังสองนะคะ ก็คือมันเลขเหมือนกันเอามาคูณกันตามจำนวนครั้งของเลขยกกำลัง คูณอยู่กับความสูง สูงกี่เซนเอ่ย สูงสิบแปดเซนนะข้อนี้ ตัดอะไรได้บ้างไหม ตัดอะไรได้บ้างไหมเอ่ย ตัดได้ค่ะ เจ็ดตัดเจ็ด สามตัดได้ไหม อ่ะ สาม หนึ่ง ตัดกับสิบแปด สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสอง คูณ เจ็ด คูณ หก ข้างล่างเป็นหนึ่งหมดแล้วนะ ข้างล่างมันเป็นหนึ่งแล้ว เพราะว่าเราจับตัดไปหมดแล้ว ก็จะได้เท่ากับ ขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ยี่สิบสอง คูณ เจ็ด คูณ หก จะได้เป็น เก้าร้อยยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ปริมาตรของกรวยใบตองเท่ากับ เก้าร้อยยี่สิบสี่ อันนี้ขออภัยนักเรียนนะคะ มันจะต้องเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะ ขออภัยด้วย ต้องเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะว่าโจทย์เราให้หน่วยมันมาเป็นเซนติเมตร เป็นเซนติเมตรเนาะ ก็จะได้เป็น เก้าร้อยยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตร ไปดูข้อที่สี่กันเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ คล้ายๆข้อที่สามแหละ ธูปหอมเป็นธูปไอ้ที่มันเป็นทรงกลวยๆเนาะ ที่เป็นวงกลมแล้วก็แหลมๆขึ้น ธูปหอมมีรัศมี สาม เซนติเมตร มีความสูง เจ็ด เซนติเมตร ถามว่าธูปหอมมีปริมาตรเท่าใด ได้แล้วก็เขียนสูตรเลย ปริมาตรของกรวย ปริมาตรกรวยเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสาม พาย r ยกกำลังสอง h แทนค่าค่ะ เศษหนึ่งส่วนสาม พายคุณครูขอใช้เป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เหมือนเดิมนะคะ รัศมีข้อนี้ รัศมี r ยกกำลังสอง รัศมีคือ สาม ก็จะได้เป็น สาม คูณ สาม เพราะว่ามันยกกำลังสองเนาะ คูณอยู่กับ h คือความสูง จากโจทย์ให้ความสูงมา เจ็ด เซนติเมตร ทำยังไงได้บ้าง ตัดได้ไหม ตัดได้นะ เจ็ด ตัด เจ็ด อ่ะ ก็จะเป็น หนึ่ง เป็น หนึ่ง สาม ตัด สาม ได้ไหม ตัดได้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง เป็น หนึ่ง เหมือนกัน ก็จะได้เป็น อ่ะ หนึ่ง ครูไม่เขียนละกัน เพราะว่า หนึ่ง คูณอะไรก็ได้เลขนั้น ยี่สิบสอง คูณกับ สาม ยี่สิบสอง คูณ สาม ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบสอง คูณ สาม เป็น หกสิบหก เพราะฉะนั้นปริมาตรของธูปหอมเท่ากับ หกสิบหก ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าหน่วยมันเป็นเซนติเมตร โอเค ก็หมดแล้วนะคะสำหรับโจทย์ในสัปดาห์นี้ ขอให้นักเรียนไปลองทำดู แล้วก็สงสัยตรงไหนสามารถถามคุณครูได้ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ